ทุกคนนนก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆคืนนี้อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสาธุเพื่อรับพลังบวกไปด้วยกันนะครับพร้อมแล้วไปฟังกันเลย คืนนี้เราจะมาเปิดประตูรับโชคใหญ่เงินไหลเข้าบ้านแบบปังๆด้วยพลังแห่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและการอธิษฐานถึงเหล่าเทวดาผู้คุ้มครองฟังก่อนนอนคืนนี้รับรองว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอ บอกเลยว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาและตั้งใจทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตเราเองอย่ารอช้าเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลกันเลย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นประสบการณ์จริงจากผู้ที่เคยสัมผัสมาแล้วเชื่อมั่นในพลังแห่งธรรมะแล้วคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ การฟังธรรมะก่อนนอนเป็นเหมือนการชำระล้างจิตใจของเราจากความวุ่นวายความเครียดและความกังวลต่างๆที่เราต้องเผชิญมาตลอดทั้งวันเมื่อจิตใจของเราสงบลงเราก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างสนิท และเต็มอิ่มตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่นและพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่นอกจากนี้การฟังธรรมะยังช่วยให้เราได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคำสอนที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นมีสติมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้นการฟังธรรมะก่อนนอน จึงเป็นเหมือนการเติมพลังให้กับชีวิตของเราให้เราพร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุข การอธิษฐานถึงเหล่าเทวดาผู้คุ้มครองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเพราะเทวดาเหล่านี้คอยปกป้องคุ้มครองเราจากอันตรายต่างๆและคอยให้ความช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องการเมื่อเราอธิษฐานถึงเทวดาด้วยความเคารพและศรัทธาเทวดาก็จะรับรู้ถึงความตั้งใจของเราและจะช่วยเราให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา การอธิษฐานถึงเทวดาไม่ใช่เรื่องงมงายแต่เป็นการแสดงความเคารพและความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือเราการอธิษฐานถึงเทวดาจึงเป็นเหมือนการขอพรให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จและมีความสุข หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องของดวง แต่จริงๆแล้วโชคลาภเป็นผลมาจากการกระทำของเราเองถ้าเราทำดีคิดดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตเราเองในทางตรงกันข้ามถ้าเราทำไม่ดีคิดไม่ดีพูดไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาในชีวิตเราเช่นกัน ดังนั้นถ้าเราอยากมีโชคลาภเราก็ต้องเริ่มต้นจากการทำดีคิดดีพูดดีและหมั่น ทำบุญทำทานอยู่เสมอการทำบุญทำทานเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองซึ่งจะส่งผลให้เรามีโชคลาภและประสบความสำเร็จในชีวิต เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีสติอยู่เสมอสติคือความระลึกรู้ตัวว่า เรากำลังทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรเมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้ไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีและสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีได้การมีสติจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยให้กับชีวิตของเราช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในความประมาทและสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องการฝึกสติสามารถทำได้ง่ายๆโดยการนั่งสมาธิเดินจงกรม หรือแม้แต่การหายใจเข้าออกอย่างมีสติ นอกจากนี้การให้อภัยก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะการให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธความเกลียด และความอาฆาตพยาบาท เมื่อเราให้อภัยคนอื่น ได้เราก็จะสามารถปล่อยวางความทุกข์ในใจ และมีความสุขมากขึ้น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของคนอื่น แต่หมายความว่า เราเลือกที่จะไม่เก็บความขุ่นเคืองไว้ในใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าการให้อภัยจึงเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ ให้กับชีวิตของเราให้เราได้มีโอกาสที่จะมีความสุขอีกครั้ง การมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ เพราะผู้มีพระคุณคือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนเรามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่มีบุญคุณต่อเราเมื่อเรามีความกตัญญูกตเวทีเราก็จะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากผู้มีพระคุณอยู่เสมอการแสดงความกตัญญูกตเวทีสามารถทำได้หลายวิธี เช่นการดูแลท่านเมื่อท่านแก่ชราการให้ความเคารพและเชื่อฟังท่าน หรือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ เพราะการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หลงไหลในวัตถุนิยม และรู้จักประมาณตนการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงจะช่วยให้เราไม่เป็นหนี้เป็นสิน และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ได้หมายความว่า เราต้องประหยัดจนเกินไปแต่หมายความว่า เราต้องรู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติและไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลของมันเอง และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ และเติบโตการขอบคุณตัวเองเป็นการแสดงความรักและความเมตตาต่อตัวเอง ซึ่งจะส่งผลให้เรามีความสุขและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นการขอบคุณ ตัวเองจึงเป็นเหมือนการเติมพลังบวกให้กับชีวิตของเราให้เรา พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังในคืนนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว คุณจะพบกับปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่แน่นอน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ